สวัสดีครับมาพบกันเช่นเคยนะครับสำหรับครัวครูป้อชื่อนี้อาหารอร่อยนะครับวันนี้นะครับมาเจอเมนูกันแบบที่เรียกว่าเมนูของหวานกันบ้างนะครับวันนี้คุณครูนะครับก็นำเสนอในเรื่องของข้าวที่จะบอกว่าเป็นเมนูของหวานจริงๆแล้วนะครับมันก็อยู่ในกลุ่มของข้าวเหนียวเป็นของหวานที่สามารถกินได้ทั้งอิ่มท้องแล้วก็เป็นของหวานในตัวด้วยครับ เราจะมาพูดถึงข้าวเม่านะครับซึ่งบ้านเกิดของคุณครูเนี่ยก็จะอยู่ที่ปักธงชัยก็จะมีข้าวเม่าเนี่ยเป็นข้าวเม่าอ่อนนะครับซึ่งเป็นข้าวเม่าอ่อนที่เป็นของขึ้นชื่อเลยทีเดียวคุณครูก็มานำเสนอในเรื่องของข้าวโดยการมาทำข้าวเม่ามะพร้าวอ่อนใบเตยครับ ครับเรามาดูส่วนผสมกันก่อนนะครับเรามาเรียนรู้เกี่ยวกับข้าวเม่านะครับข้าวเม่าที่คุณครูนำมานะครับได้ทำมาจากข้าวเหนียวที่เป็นลักษณะที่กำลังท้องอยู่จากนั้นนะครับเขาก็จะเอามา ทำการเลาะเอาเม็ดออกสีเอาเม็ดออกนะครับแล้วก็ทำการตำเอามาคั่วก่อนพอมาคั่วเสร็จปุ๊บก็เอามาตำนะครับตำแล้วก็ฝัดจนได้เป็นข้าวเม่าที่เก็บเอาไว้ได้นานนะครับตัวนี้จะเป็นข้าวเม่าแห้งนะครับเป็นข้าวเม่าที่สามารถเก็บไว้นานโลนึงก็จะอยู่ที่ประมาณ100 บาทหรือถ้าอยู่ที่ ละแวกใกล้เคียงนะครับคือที่แหล่งกำเนิดของเขาเนี่ยที่ปักธงชัยเนี่ยก็อาจจะกิโลละ80 บาทมันก็ขึ้นอยู่กับ ที่เขาว่ากันตัวข้าวเม่านะครับจะเป็นสีขาวแต่วันนี้เราจะทำมาเป็นสีเขียวโดยการใช้น้ำใบเตยครับต่อมานะครับส่วนผสมหลักในเรื่องของการทำข้าวเม่าก็คือน้ำมะพร้าวนะครับเมื่อเรามีลูกมะพร้าวนะครับจะเป็นมะพร้าวอ่อนซึ่งเป็นมะพร้าวน้ำหอมเราก็จะได้น้ำมะพร้าวมาด้วยส่วนผสมของเขาก็จะเป็นในเรื่องของน้ำมะพร้าวที่จะเอามาเป็นส่วนประกอบของข้าวเม่าด้วยครับ ต่อมาเป็นน้ำตาลทรายน้ำตาลทรายนะครับตัวนี้ก็จะเพิ่มความหวานปีตัวเดียวนะครับที่จะทำให้ข้าวเม่าของเรามีความหวานนะครับแล้วก็จะมีเนื้อมะพร้าวอ่อนเนื้อมะพร้าวอ่อนนะครับก็ได้จากการขูดมะพร้าวจริงๆแล้วมะพร้าวอ่อนเนี่ย ทุกท่านอาจจะรู้ว่ามันแพงนะครับจริงๆแล้วถ้าอยู่ในท้องถิ่นหรือบ้านใครนะครับนำเสนอที่บ้านใครเขามีมะพร้าวให้เป็นทำเมนูมะพร้าวอ่อนเนี่ยนะครับใช้มะพร้าวอ่อนเนี่ยในการทำข้าวเม่านะครับที่บ้านเนี่ยก็จะหาได้ง่ายมากเช่นเดียวกันครับ ต่อมาเป็นน้ำใบเตย น้ำใบเตยนะครับก็จะเป็นน้ำที่เราได้คั้นออกมาจากใบเตย ใบเตยนะครับเราจะต้องล้างทำความสะอาดซะก่อนนะครับ แล้วจากนั้นเนี่ยเราก็นำมาหั่นฝอยนะครับ เพราะว่าแล้วก็ลงไปปั่นในเครื่องปั่น การปั่นเนี่ยต้องใส่น้ำด้วยนะครับ ถ้าไม่นั้นเนี่ยเครื่องปั่นของเราเนี่ยก็จะพังได้ง่ายด้วยเช่นเดียวกัน จากนั้นนะครับเราก็จะใช้น้ำใบเตยแบบเข้มข้น การปั่นแบบเข้มข้นทำยังไงนะครับ ก็คือการนำกรองน้ำที่ได้จากการปั่น แล้วจากนั้นเนี่ยเราก็ใช้น้ำที่ปั่นแล้วนะครับ มาปั่นกับตัวใบเตยที่หั่นใหม่นะครับ เห็นภาพเลยไหมครับนะครับ แล้วจากนั้นก็กรองเขาก็เรียกว่าน้ำใบเตยเข้มข้น น้ำใบเตยเข้มข้นเนี่ยสามารถเอาไปทำเปียกปูนนะครับ แต่ตัวข้าวเม่าเนี่ยเราก็จะใช้น้ำใบเตยเข้มข้นที่จะทำให้สีเขาเปลี่ยนไปด้วยครับ ต่อมาเป็นกะทิครับ กะทิเนี่ยคุณครูใช้เป็นกะทิที่ไม่เสียง่าย เป็นกะทิพาสเจอร์ไรซ์นะครับ ยี่ห้อไหนก็ได้นะครับ แต่คุณครูแนะนำเลือกใช้ยี่ห้อที่ไม่มีกลิ่น มันจะมีหลายยี่ห้อเลยใช่ไหมครับ ก็ลองดมดูครับ <laughs> ต่อมาเป็นเกลือนะครับ เกลือนะครับ เป็นเกลือสามารถใช้ได้เกลือไทย แล้วก็เกลือปรุงทิพย์ เกลือปรุงทิพย์เนี่ยจะมีเม็ดเล็กนะครับ แล้วก็มีความเค็มกว่า แนะนำนะครับ ถ้าเป็นขนมไทยจะใช้เป็นเกลือเม็ดใหญ่หรือเกลือ สมุทรนะครับ ก็ใช้ได้เช่นเดียวกัน ถ้าบ้านใครมีเกลือปรุงทิพย์หรือเกลือสมุทรก็ใช้ได้เช่นเดียวกันครับ ต่อไปเป็นน้ำเปล่านะครับในเมื่อเป็นส่วนผสมหนึ่งในการที่จะเพิ่มปริมาณในน้ำมะพร้าว บางครั้งเนี่ยในสูตรของเราเนี่ยน้ำมะพร้าวไม่พอ เราสามารถใช้น้ำเปล่าเพิ่มได้ครับ หมดแล้วเดี๋ยวเรามาเจอวิธีทำกันนะครับ ครับ เราจะมาดูเรียนรู้วิธีทำกันนะครับ ซึ่งเรารู้กันอยู่ว่าข้าวเม่าอ่อนใบเตยเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเก็บรักษาได้ไว้ไม่นานนะครับ เราก็จะมีกระบวนการและวิธีการทำซึ่งเราสามารถดูจาก YouTube หรือจะดูจากหลาย ๆ แหล่ง แต่ข้าวเม่าแต่ละแหล่งไม่เหมือนกันเลยครับ แต่ว่าเอกลักษณ์ของปักธงชัยนะครับเขาก็จะมีเอกลักษณ์ซึ่งไม่เหมือนใครเช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งคุณครูเนี่ยก็ดูแล้วก็ฟังแล้วก็ใช้วิธีการเอามาปรับปรุงให้มันอยู่เป็นสูตรของคุณครูเองนะครับ ใครจะทำแบบไหนอะไรยังไง เรามาเรียนรู้กันแบบในวิธีการของคุณครู เพราะว่าการทำแบบนี้เป็นการเพิ่มระยะเวลาการเก็บทำให้อยู่ใน การกินได้นานนะครับ ปลอดเชื้อจากโควิดด้วยนะครับ แล้วก็เราจะต้องมีการผ่านการต้มครับ ขั้นแรกนะครับท่านผู้ชมนะครับ เราก็จะใช้น้ำมะพร้าวนะครับ ซึ่งเป็นน้ำมะพร้าวเนี่ยที่ได้มาจากลูก หรือถ้าใครจะซื้อมาเป็นถุงนะครับ ก็สามารถใช้ได้เลยนะ จากนั้นเราจะเปิดไฟนะครับ ตั้งไฟให้ร้อนครับ เมื่อเดือดแล้วเราก็จะเริ่มใส่เนื้อมะพร้าวลงไปทำไมถึงจะต้องเอาเนื้อมะพร้าวลงไปต้มก่อนนั่นแหละครับเป็นการวิธีการถนอมอาหารของเราทำให้ มะพร้าวของเราเนี่ยสุกแล้วก็อยู่ได้นานครับแต่จริงๆแล้วมันก็จะมีเทคนิคอย่างหนึ่งนะครับว่าการใส่ลงไปเนี่ยมันจะอยู่ได้นานได้อย่างไรในการต้มอย่างเดียวเนี่ย มันไม่ได้อยู่ได้นานเพียงอย่างเดียวครับเดี๋ยวคุณครูนะครับก็จะแบ่งน้ำตาลเป็น2ส่วนนะครับเราก็จะใช้วิธีการเชื่อมนะเป็นเชื่อมเนื้อมะพร้าวกับน้ำมะพร้าวเนี่ยลงไปนะครับแล้วจากนั้นเนี่ยเราก็จะตักเอาเนื้อมะพร้าวเขาเนี่ยครับออกมาใส่ถ้วยนะครับขั้นตอนแบบนี้นะครับก็คือเป็นขั้นตอนที่ทุกคนเนี่ย สามารถประยุกต์นะครับแล้วก็เอาไปใช้ได้ เดี๋ยวสักครู่นะครับน้ำมะพร้าวเนี่ยเขาก็จะเริ่มเดือดเนี่ยเราก็จะใส่ตัวเนื้อมะพร้าวลงไปนะครับท่านผู้ชม ตัวนี้นะครับคุณครูซื้อมะพร้าวเนี่ยมาเป็นลูกนะครับซึ่งเอาไม่ใช่เป็นลูกสิเป็นกิโลนะครับเป็นน้ำหนักตัวนี้คุณครูใช้อยู่ที่ประมาณ300 กรัมนะตัวนี้เนี่ยเราก็จะใช้น้ำมะพร้าวอยู่ที่ เท่าไหร่เอ่ย ครึ่งถ้วยนะครับตัวนี้2ถ้วยเนาะต้มให้เดือดนะครับแล้วจากนั้นเนี่ยเราสามารถคนเขาได้นะ วิธีการมะพร้าวอ่อนนะครับถ้าได้มาเป็นลูกนะครับท่านผู้ชมมันจะมีมือแมวนะครับเป็นลักษณะที่ขูดมะพร้าวโดยเฉพาะถ้ามะพร้าวแก่หน่อยเขาก็จะสามารถขูดได้เยอะนะครับก็คือเป็นมะพร้าวทึนทึกเราสามารถขูดนะครับค่อยๆให้เขาเป็นเส้นฝอยๆแล้วก็เอามาคลุกกับมะพร้าวแต่วันนี้นะครับเราเนี่ยมีเวลาค่อนข้างน้อยเราสามารถเนี่ยใช้เนื้อมะพร้าวอ่อนที่ขูดไว้ที่เขาขายเป็นกิโลนะครับกิโลนึงอยู่ที่180 บาทนะครับตัวนี้ก็จะช่วยทำให้เขาเนี่ย ทุ่นระยะเวลาของเราแต่ราคาอาจจะสูงไปสักนิดนึงแต่ตัวนี้ถ้าเราทำในปริมาณมากเนี่ยนะครับ ข้าวเม่าเนี่ยก็จะได้ปริมาณมากเช่นเดียวกันครับ คุณครูจะใส่น้ำตาลทรายลงไปครึ่งนึงนะครับ ก็จะเป็นการเหมือนเคี่ยวเขานั่นแหละครับให้เขามีความหวานในตัวนะครับ จากนั้นนะครับเราก็จะใช้ กระชอนหรือทัพพีนะครับตักเนื้อมะพร้าวก็ขึ้นมานะ ตัวนี้นะครับเราก็จะแยกไว้ก่อนทำไมเราไม่ ต้องตักขึ้นมานะครับเดี๋ยวคุณครูจะบอกนะครับวิธีการ เมื่อเราตักออกขึ้นมาเสร็จหมดแล้วนะครับหรือเราจะเอาเนื้อมะพร้าวนี้นะครับเอาพักไว้ก่อนนะจากนั้นเนี่ยเราจะเอาตัวน้ำใบเตยนะครับซึ่งเป็นน้ำที่เราเตรียมไว้นะใส่ลงไปเลย ตัวนี้ก็ต้มให้เดือดนะครับเพื่อที่จะทำให้เขาเนี่ยมาผสมคลุกเคล้ากับตัวข้าวเม่าของเรานะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับก็จะเป็นนี่น้ำใบเตยเป็นน้ำมะพร้าวอ่อนของเราเดือดเรียบร้อยแล้ว เราก็จะผสมในภาชนะที่มีขนาดใหญ่หน่อยนะครับท่านผู้ชม นี่ครับข้าวเม่าใบเตยของเรานะครับ เราเป็นข้าวเม่าขาวใส่ลงไป นั้นนะครับ แล้วก็ใช้ ราดลงไป เขาจะดูดน้ำครับท่านผู้ชม คุณครูยังไม่ใส่หมดนะ ตัวนี้คนแรงได้นะครับให้เข้ากัน เห็นไหมครับ ก็จะได้สีเขียวเป็นสีใบเตยที่เราผสมเองตามธรรมชาติครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้เราก็จะใช้พลาสติกแรปซีลนะครับ หรือก็หาภาชนะนะครับ ปิดฝาให้สนิท ตัวนี้ก็อยู่ที่ 10-15 นาทีนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับข้าวเม่าที่ได้เวลาแล้วนะครับ ตัวนี้นะจะเป็นลักษณะมีการติดกันเล็กน้อยนะครับ ติดกันเล็กน้อย แต่ก็ยังไม่ได้นุ่มมากนะครับ แต่ตัวนี้ก็มีความนุ่มแล้วนะ จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ จากนั้นนะครับเราจะมีเพิ่ม นะ ใส่กะทิเพิ่มความมันนะครับ แต่กะทิของเราเนี่ยนะครับจะต้องเคี่ยวก่อนนะครับท่านผู้ชม จะใช้ กะทินะครับ ใส่หม้อนะครับ ต้มให้เขาเดือดนะครับ เดือดแล้วก็เคี่ยวจนเขาถ้าเคี่ยวจนเป็นขี้โล้นะครับ น้ำมันเขาออกมาเนี่ยนะครับ ก็จะทำให้ข้าวเม่าของเราเนี่ยไม่ติดกันนะครับ ตัวนี้เราก็จะเคี่ยวค่อนข้างให้เขาเป็น มีความร้อนแล้วก็มีความแตกมันเล็กน้อย ตัวนี้เป็นหัวกะทินะครับที่คุณครู เทออกมาจากกล่อง การได้กะทิกล่องนะครับ เราก็จะต้องเขย่าเขาก่อนนะครับ แล้วจากนั้นเนี่ยเราก็สามารถใช้งานได้เลย แต่ถ้าเราทำแกงนะครับ แกงของ เป็นของหวานนะครับ เป็นของหวานนะครับ เป็นหางกะทิ เราก็จะมีอัตราส่วนเช่นเดียวกันนะครับ เราจะใช้1ต่อ1 หมายความว่าเราจะใช้หัวกะทิ1ส่วนก็คือ1ถ้วย แล้วก็น้ำเปล่านะครับ ก็คืออีก1ถ้วย นั่นคือหางของ ในการทำของหวานนะครับ ของหวานเนี่ยก็จะเป็นบวชฟักทองบวชอะไรต่างๆนะครับ แต่ตัวนี้นะเราก็จะใช้ในเรื่องของหัวทั้งหมดเลยในการเคี่ยวเพื่อจะทำให้เขาแตกมัน นะ ตัวนี้คุณครูใส่เกลือลงไปนะครับ จากนั้นนะครับ เดี๋ยวเราก็จะใส่น้ำตาลลง ใบนะครับเช่นเดียวกัน บางคนนะครับเขาไม่อยากให้หวานมากนะครับวิธีการนะครับเขาก็จะเหลือน้ำตาลเอาไว้หน่อยเพื่อที่จะเอามาโรยด้านบนได้เช่นเดียวกันครับ นี่นะครับน้ำตาลละลายแล้วนะครับเดี๋ยวเราเคี่ยวไปให้เกิดความเหนียวสักพักหนึ่งนะครับ ครับเมื่อเราได้น้ำนะกะทิที่เราข้นนะครับที่เราต้มเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็จะเทลงไป พอให้เขาทั่วนะครับแล้วก็ตามด้วยเนื้อมะพร้าวนะครับ เราก็จะใช้ พายนะครับคลุกเคล้าให้เขาเข้ากัน นะ ตัวนี้นะครับก็จะทำให้เขาเนี่ยดูด น้ำแล้วก็เข้ากันกับมะพร้าวได้ง่าย ถ้าท่านผู้ชมมีมะพร้าวเยอะๆนะครับก็ได้เลยนะครับมะพร้าวสามารถใส่ได้ตามปริมาณที่เรามีมะพร้าวนะครับ นี่นะครับเขาก็จะร่วนอย่างนี้นะครับแล้วจากนั้นก็พักไว้อีกสัก5นาทีนะครับแล้วตัว เนื้อมะพร้าวแล้วก็ข้าวเม่านะครับก็จะดูดซึมกันได้อย่างดีแล้วก็สามารถนำจัดใส่จานและจำหน่ายได้ครับ ครับขั้นตอนต่อไปนะครับเมื่อได้เวลาที่เราพักเป็นรอบที่2แล้วนะเราก็จะมา ตักใส่จานภาชนะนะครับวันนี้นะครับคุณครูก็จะใส่จานให้ดูก่อน ลักษณะของข้าวเม่าเขาก็จะมีความ ไม่ติดกันมากนะครับเพราะว่าเรามีน้ำกะทินะครับที่เป็นตัวเนี่ยใส่ลงไปนะครับ เพิ่ม ถ้าท่านผู้ชมอยากได้มะพร้าวนะครับที่เป็นมะพร้าวมากกว่านี้นะครับสามารถขูดได้เลยขูดเพิ่มได้เลยนะครับ ตัวนี้ วันนี้เราเป็นมะพร้าวอ่อนมากนะ และอีกส่วนหนึ่งนะครับเราก็สามารถจะจำหน่ายนะครับแต่ถ้าจะเป็นกล่องที่ รักโลกนะครับหรือเป็นกล่องที่ใช้แล้วทิ้งนะครับตัวนี้ย่อยสลายได้ง่ายเนี่ยเราก็จะต้องลองแผ่นพลาสติกสักเล็กน้อยนะครับถ้าอย่างนั้นนะครับ ภาชนะนะครับก็จะติดกับตัวข้าวเม่าได้นะครับตัวนี้จะมีความเป็น ความเหนียว เสร็จไปแล้วนะครับ ตัวนี้ข้าวเม่า ครับ นี่ก็สำเร็จเสร็จไปแล้วนะครับ ตัวข้าวเม่าที่เรามะพร้าวอ่อนใบเตย ที่เป็นสูตรของคุณครูที่เอามาปรับเปลี่ยน แล้วก็ทำให้มะพร้าวของเราเนี่ยเก็บและยืดอายุการเก็บไว้ได้นานขึ้นครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ แล้วก็ติดตามชมนะครับคลิปต่อไปนะครับ ที่เป็นเมนู 19 บาท เป็นราคาต้นทุนที่เราสามารถทำในปริมาณมาก แล้วก็สามารถขายในปริมาณที่ได้กำไรเช่นเดียวกันครับ สำหรับวันนี้นะครับ ครูป้อนะครับ จากวิทยาลัยบริหารธุรกิจและการท่องเที่ยวขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ